สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับกรมอุตุเตือนฉบับที่ 1 อากาศแปรปรวน พายุฝนถล่มก่อนอุณหภูมิลดฮวบ เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 65 กรมอุตุนิยมวิทยา เผยแพร่ประกาศ อากาศแปรปรวน บริเวณประเทศไทยตอนบน และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ ซึ่งจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ 1-3 เมษายน 2565 ฉบับที่ 1 ระบุว่าในช่วงวันที่ 1-2 เมษายน 65 บริเวณความกดอากาศสูงค่อนข้างสูงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดขึ้นความชื้นจากทะเลจีนใต้มายังอ่าวไทยและเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฝนฤดูร้อนเกิดขึ้นและมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง และลูกเห็บตกในบางแห่ง รวมถึงมีฝนและฟ้าผ่าเกิดขึ้นเป็นระยะ ซึ่งหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและมีลมแรง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง และลูกเห็บตกในบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงอยู่การอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย และดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในระยะนี้ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ